มาเหอะเดี๋ยวเลือกให้เลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เลือกแบบว่าใช้ตลอดทั้งวันไม่ดูคุ้มกว่าหรอครับ แล้วมีวิธีการเลือกยังไงบ้างครับ
เขาเรียกว่านี้จะมีเครื่องตรวจวัดสายตาแบบ auto
ครับ
แล้วก็มีการวัดแบบละเอียด ซึ่งเราจะมีการลิงก์เพื่อดูควบคู่กัน ซึ่งเลนส์โปรเกรสซีฟอะค่ะ ราคากับรุ่นค่อนข้างหลากหลายมาก
กว่าจะปล่อยเลนส์โปรเกรสซีฟแต่ละคู่เนี่ยไม่ใช่ว่าอยากขายก็ขายได้เลยนะ
ร้านเราจะมีโปรโมชั่นประจำอยู่แล้วค่ะ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และทำผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนได้
เพราะเลนส์ทุกคู่ที่บริษัทจ่ายออกไปเนี่ยอยากจะมั่นใจจริงๆว่าลูกค้าจะใส่ได้ทุกคนจริงๆ
สวัสดีครับผมเนยจากช่อง Olivia Optic นะครับวันนี้นะครับก็โดนสั่งให้ทำคลิปเกี่ยวกับเลนส์โปรเกรสซีฟนะครับว่ามีกี่แบบแล้วก็มีวิธีการเลือกยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ถามคุณหมอทั้งสามสาขาดูนะครับว่าเขาจะให้คำตอบเหมือนกันหรือเปล่าแล้วก็เขาจะสามารถช่วยผมเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหนนะครับโอเคครับไปกันเลยครับ โอเคครับก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่สาขาท่าพระกันก่อนเลยนะครับตอนนี้อยู่กับคุณหมอสโนนะครับผมก็เดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าครับ คุณหมอสโนครับเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยมีกี่แบบแล้วก็มีวิธีการเลือกยังไงบ้างครับ
เลนส์โปรเกรสซีฟเหรอคะ ถ้าตอบก็จะขอตอบว่ามี สอง แบบนะคะ
ครับ
คือแบบที่ใช้ได้ทั่วไปแต่มุมมองคอมพิวเตอร์จะแคบหน่อย และก็แบบออฟฟิศค่ะ
ครับ
ที่จะใช้ในระยะทำงานคอมพิวเตอร์ได้กว้างกว่า จะมีข้อดีข้อเสียต่างกัน
ครับเอ่อถ้าผมฟังดูเนี่ยผมเลือกแบบว่าใช้ตลอดทั้งวันไม่ดูคุ้มกว่าเหรอครับ
อ่าแล้วแต่ไลฟ์สไตล์คนค่ะ บางคนเนี่ยสายตาสั้นไม่เยอะก็ไม่ต้องการใส่ทั้งวัน
อ๋อ
เน้นทำคอมพิวเตอร์แบบออฟฟิศจะสะดวกแล้วมุมมองกว้างกว่า
ครับ
แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นคนที่มีสายตาทั้งสั้นแล้วก็ยาวด้วย อันนี้ก็จะเน้นใช้ทั้งสองรูปแบบเลย
อ๋อครับ
บางคนใช้แบบแพ็คคู่ไปเลยค่ะ
อ๋อครับก็คือเหมือนกับซื้อทั้งสองแบบไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับงั้นผมขอถามเพิ่มนิดนึงครับเอ่อร้านเราเนี่ยเลนส์พวกเนี่ยราคาดีไหมครับ
ร้านเราจะมีโปรโมชั่นประจำอยู่แล้วค่ะคือลด
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และทำผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนได้
ครับผม
แต่ถ้าอยากทำผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนก็ทำได้เหมือนกัน แต่ส่วนลดจะน้อยลงหน่อยค่ะ
อ๋อโอเคครับเข้าใจแล้วครับก็งั้นขอบคุณคุณหมอสโนวันนี้มากนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมไปสาขาอื่นต่อครับผมโอเคขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ ได้เลย
A few moments later.
ก็มาถึงแล้วนะครับสำหรับร้านแว่นตาโอลิเวียออปติกนะครับสาขาบางบอนนะครับ